สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ มีเจ้าตัว Nissan Almera นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2E คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2012 นะครับ สภาพรถนะครับคัน Nissan Almera คันนี้นะครับผมสวยเดิมบางนะครับผมด้านหน้าด้านหลังนะครับเดิมๆคันนี้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่มาให้นะครับผมเนื่องจากว่าอันเก่านะครับมีริ้วรอยนะครับขีดข่วนตามการใช้งานทางเราเปลี่ยนกันชนหน้าให้ใหม่นะครับแต่ว่าในส่วนของคันนี้นะครับไม่เคยชนเลยคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ พวกตามตะเข็บต่างๆ ตามซอกมุมนะครับ พวกสติกเกอร์นะครับมอกนะครับ น็อตไม่ครับน็อตนะครับไม่มีขยับสักตัวด้านหน้าด้านหลังนะครับเดิมๆคันนี้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับผม คันนี้สภาพเดิมๆเลยกันชนหน้าเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมราคานะครับ 165,000 บาทนะครับรายละเอียดข้อมูลของตัวรถคันนี้นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมใครสนใจนะครับดูข้อมูลได้เลยนะครับผมหรือว่าจะดูรายละเอียดนะครับตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับทีละส่วนเลยเดิมไม่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นโคมไฟหลอดนะครับจะเป็นโคมไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับผมสภาพด้านหน้านะครับ กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่มาให้นะครับผมสภาพคันนี้ไม่เคยชนเลยพวกคานอะไรเดิมนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบ นี่ครับผมตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม นี่ฝาโปร่งเดิมๆเลยตะเข็บทุกอย่างเดิมๆนะครับ คันนี้เรา ทำให้ทุกอย่างแล้วนะครับผมลูกค้านะครับไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรนะครับซื้อไปพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวเราจะมาดูล้อแม็กครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กของนิสสันนะครับสภาพเดิมๆเลยตัวนี้เป็นยางมิชลินนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูปียางนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นยาง สักครู่นะครับผมตัวนี้นะครับนี่สัปดาห์ที่27ปี2017นะครับผมตัวนี้จะเป็นยางปี2017นะครับ สภาพยางครับผม นี่พวกภายในโช้คนะครับเดิมๆเลยนี่ครับตรงแก้มฝั่งนี้เดิมๆครับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม พวกนี้ครับเดิมๆกระจกเดิมๆครับประตูเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่ตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้านะครับเป็นตัว E นะครับผม นี่ครับเดิมๆเลยครับแผงประตูเดิมๆรอยซิลิโคนครับยักลากยาวนะครับไม่มีการต่อเติมนะครับผม สภาพภายในเดิมๆครับรอยปั๊มนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆครับ จะมาดูครับพวกตรงนี้นะครับไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะครับผมสภาพนะครับยังคงเดิมๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูน็อตนะครับ น็อตตรงแผงประตูนะครับ ฝั่งด้านหน้านะครับ ผมน็อตนะครับเดิมๆไม่มีขยับนะครับคันนี้ไม่มีแตะเลย ครับผมไม่เคยงัดแงะนะครับ สภาพนะครับยังดูสวยๆเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูน็อตฝั่งด้านท้ายนะครับ ผมแผงประตูฝั่งท้ายนะครับ นี่น็อตนะครับ ไม่มีขยับครับ ตัวหนังสืออะไรอยู่ครบครับ หมายเลขอยู่ครบครับผม พวกคานเดิมๆเลย เรามาดูเบาะครับ ครับ สภาพเบาะนะครับ จะเป็นเบาะ หนังนะครับ ผมจะเป็นผ้านะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับ ผมตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะ นี่ครับ สภาพเบาะนะครับ ยังดูเดิมๆเลย นี่ครับ สภาพเบาะนะครับ ผมให้ประมาณ 90% สภาพเบาะสวยงามมากนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผม รอยคราบนะครับ แทบไม่มีนะครับ ผม สภาพนะครับยังสมบูรณ์นะครับ เกือบเต็ม 100% นะครับ ผมเบาะสวยงามนะครับ เบาะสวยงาม เพดานด้านบนนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับริ้วรอยการขีดข่วนไม่มีนะครับ ผม นะครับริ้วรอยการขีดข่วนนะครับ เพดานนะครับให้ 95% เลยนะครับ สภาพสวยจริงๆครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งนี้กันครับ เรามาดูคอนโซลด้านหน้าครับ คอนโซลด้านหน้าสวยงามครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ผมคอนโซลหน้าสวยงามครับ นี่ ตัวนี้มีที่ใส่ของให้ด้วยนะครับ ผมในเก๊ะนะครับ เอกสารนะครับ พวกตลอพรบอะไรทุกอย่างครับ อยู่ในนี้หมดนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ด้านหลังกันครับ นี่เรามาดูแผงประตูฝั่งนี้ครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ผม นี่เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับ พวกตามรอยซิลิโคนครับเดิมๆนะครับ ผม รอยตา ปั๊มนะครับ รอยเม็ดอาร์นะครับ สภาพนะครับ ยังคงสวยงามนะครับ เดิมๆ นี่ครับ เราจะมาดูมุมต่างๆ ครับ ผม คันนี้ไม่เคยโดนชนเลย ตะเข็บอะไรพวกนี้เดิมๆครับ ไม่มีรอยตีทุบอะไรนะครับ ผม จะมาดูน็อตฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับผม สภาพยังคงเดิมๆนะครับ นี่ครับผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเบาะครับ ด้านหลังนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ผม รอยขาดอะไรไม่มีนะครับ สภาพสวยงาม เบาะหลังนะครับ นะครับ เบาะหลังสวยงามครับผม จะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ สภาพสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ มีชั้นวางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ ผม2ที่นะครับ ซื้อไปน่าใช้งานจริงๆครับผม นี่ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ผมเติม 9195 ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นดรัมเบรกนะครับ คู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นดิสเบรกนะครับ ผม นี่ ตัวนี้นะครับเป็นยางปี 2013 นะครับผมนี่ขายตามสภาพเลยนะครับยางตัวนี้นะครับซื้อไปประมาณ 6-7 เดือนต้องเปลี่ยนนะครับผมคันนี้ ครับผมพวกนี้ยังคงเดิมๆครับ ด้านท้ายนะครับเดิมๆเลยไฟท้ายเดิมๆนะครับโลโก้อะไรอยู่ครบทุกอย่างนะครับด้านท้ายไม่เคยชนมานะครับผมน็อตนะครับไม่มีขยับสักตัวนะครับผม สภาพเดิมๆนี้หายากครับผมวันนี้นะครับเรามีหาให้ลูกค้านะครับท่านไหนสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0942742233 นะครับหรือว่าจะ ดูหมายเลขนะครับด้านล่างนะครับเราทิ้งข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับผม นี่เรามาดู ฝาโปร่งด้านท้ายครับฝาท้ายนะครับน็อตนะครับเดิมๆนะครับผมเราต้องเอามือไปคลำดูนะครับมันจะลื่นๆนะครับผมน็อตมันจะลื่นๆ ครับ เดิมๆครับผม นี่สภาพเดิมๆเลย ครับจับดูนะครับผมตรงนี้ครับมันจะสวยนะครับเงาวิบวับนะครับผม นี่ ครับคันนี้ครับท้ายนะครับไม่เคยโดนชนเลยสภาพเดิมๆเนี่ยผมจะพามาดูครับเรามาดูคานฝั่งซ้ายนะครับ ครับรอยนะครับดูรอยครับ ฝั่งนี้นะครับผมจะรูปร่างเป็นประมาณนี้นะครับเราจะมาดูฝั่งนี้นะครับ สองฝั่งนี้จะเหมือนกันนะครับผมคันนี้สองฝั่งนี้จะเหมือนกันมันจะสวยงามนะครับ รอยจะไม่ผิดเพี้ยนไปต่างกันนะครับสองฝั่งนี้คู่นี้จะเหมือนกันนะครับที่ใส่ของมีได้เยอะพอสมควรนะครับผม นี่ผมประมาณ2ถ้าเกิดอาจจริงๆ3คนนะครับเข้าไปได้แน่นอนครับผม นี่ของใส่ได้เยอะครับตัวนี้ ยางอะไหล่นะครับ ยังใหม่ๆเลยยางอะไหล่นะครับมีให้นะครับผมลูกค้าไม่ต้องไปหามาใส่นะครับทางเรามีให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผม ด้านท้ายพวกนี้นะครับเดิมๆเลย แถบฝั่งนี้นะครับเดิมๆครับจะมีพวกรอยนะครับเป็นรอยลักยิ้มนะครับผม ตรงนี้นะครับจะมีเป็นรอยลักยิ้มนะครับ นี่2จุดนะครับผม ครับสภาพครับผม เดี๋ยวจะมาดูด้านในกันครับ แผงประตูเดิมๆครับแผงประตูเดิมๆ สภาพสวยงามครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นี่เรามาดู รอยซิลิโคนครับตรงนี้ครับจะต่อครับยาวนะครับจากโรงงานนะครับผม ตามตะเข็บต่างๆครับน็อตเดิมๆนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีคราบนะครับตามการใช้งานนะครับผมคันนี้นะครับเป็นปี 2012 นะครับตัวนี้เป็น Nissan Almera นะครับ 1.2E เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมทางเรานะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคุณลูกค้า อย่างนี้ครับ แผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพาดูพวกรอยซิลิโคนครับ ตรงนี้นะครับจะลากยาวนะครับ สวยเดิมบางนะครับ ผมพวกตาประทับปั๊มนะครับ ครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับเดิมๆเลย คันนี้ไม่เคยชนแน่นอนครับผม นี่พวกนี้ครับเดิมๆนะครับ เดิมๆครับโลโก้อะไรเห็นเด่นชัดนะครับผม ครับสภาพนะครับคานอะไรเดิมๆนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของตรงพวงมาลัยกันครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับผม นี่ครับมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับผมกระจกนะครับ กระจกตรงนี้นะครับ จะปรับได้นะครับผมปรับการมองนะครับ องศาครับกระจกมองข้าง แต่ว่าเป็นตัวนี้เป็น ใช้มือนะครับ ในการพับเก็บนะครับ ผมตัวนี้จะไม่ใช่กระจกปิดไฟฟ้านะครับ เรามาดูส่วนถัดไปครับน็อตนะครับเดิมๆเลยไม่มีขยับนะครับ ผมตรงนี้แน่นอนครับ สภาพนะครับ สวยงามครับผม นี่เรามาดูส่วนถัดไปครับ เบาะนะครับ เบาะนะครับ มีรอยย่นนะครับ มีรอยตรงนี้นะครับย่นตามการใช้งานนะครับ คนขับนะครับ ส่วนมากจะมีคนขับใช้งานบ่อยที่สุดนะครับ ผมตรงนี้ ครับ ผู้โดยสารนะครับ พวกนั่งข้างๆนะครับ จะไม่ค่อยมีนะครับ รู้สึกว่าจะใช้งานคนขับนะครับ สภาพนะครับ สวยงามเลยเบาะนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ผม อุ้ยผมลืมบอกเลขไมล์ไปครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ผม เลขไมล์นะครับ อยู่หลักหมื่นครับ โอ้ผมลืมบอกต้นคลิปไปนะครับ ผมเลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 87,000 โลนะครับ ผมนี่ครับใครสนใจนะครับ โทรสอบถามมาได้เลยนะครับ ผมเลขไมล์อยู่ที่ 87,000 โลนะครับคันนี้สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับอันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ผมนี่แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับ ตรงนี้รองรับ CD นะครับ ผม FM นะครับ วิทยุนะครับ นี่นะครับ ผม นี่ครับเป็นที่ปรับอากาศครับธรรมดานะครับ ตามสไตล์นิสสันนะครับ ผมนี่ มีเกียร์ manual นะครับ ผม5 speed นะครับเบรกมือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราสตาร์ทให้ฟังนะครับผม นะครับสตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ ผม สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับไมล์แท้นะครับ ผมไมล์อยู่ที่ 87,000 โลนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับผม เรามาดูกันต่อครับ เราผมจะพามาดูฝากระโปรงครับ ฝาโปรงนะครับเดิมๆเลยคันนี้ไม่มีการพ่นสีนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ สีนะครับไม่มีปนเปื้อนนะครับ ลึกเข้ามาตัวถึงสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์นะครับยังคงเดิมๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้บอกพวกอุณหภูมิอะไรเป็นของตัวแอร์นะครับ ผม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสติ๊กเกอร์ถือว่ายังอยู่ครบนะครับ น็อตฝาโปรงไม่มีขยับนะครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับ ตาประทับปั๊มนะครับ เดิมๆเลยน็อตนะครับ เดิมๆ นะครับผม เอาเดิมๆครับเรามาดูตะเข็บฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ครับ น็อตนะครับไม่มีขยับครับเบ้าโช้คนะครับเดิมๆเลยไม่มีการชนหนักแน่นอนครับผม คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำครับคานเดิมๆครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบครับผมรอยเม็ดอาร์นะครับ นี่ครับผมนี่ครับเรามาดู ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นเพจนะครับผม นี่ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ห้องเครื่องนะครับเดิมๆ โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคัน Nissan Almera นะครับ 1.2E คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมถ้าซื้อเงินสดนะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อเงินสดทางเราก็มีบริการนะครับลดราคาให้นะครับผมคันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับผมใครซื้อเงินสดหรือว่าผ่อนก็ได้นะครับผม ทางเราได้ทั้ง2อย่างนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมใครผ่อนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับซื้อเงินสดเรามีลดราคาให้เช่นเดียวกันนะครับผมทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ ก็สอบถามข้อมูลมาได้นะครับผมสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับผมสภาพเดิมๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคันใหม่ๆนะครับผม นี่ครับคันนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไรครับผมรอติดตามคันใหม่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ